สวัสดี พวกเราทั้งหลาย การที่ เรา ได้มีความรู้ คือความรู้ที่ เกิดขึ้นจาก พระพุทธศาสนานั้น เราได้พากันศึกษา ศึกษานะเขาเรียกว่าสิกขาสิกขาแปลว่าการศึกษา การศึกษา ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น โดยประสงค์คืออะไร เราจะต้องรู้ว่าโดยประสงค์คืออะไร บางคนก็ไปคิดว่าโดยประสงค์ คือให้เกิดความรู้ บ้างก็คิดว่าเพื่อเป็นเครื่องประดับ บ้างก็คิดว่า เสียไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ค่อยถูก ตามที่จริงแล้ว เรารู้ เราศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เราต้องการอยากได้กุศล อยากได้บุญ อยากได้พลังจิต อยากได้ สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุข มีความเจริญ อะไรหลายอย่าง ในคำสอนที่พระพุทธเจ้าแสดงนั้น พระองค์แสดงให้ เรามีการรู้จักบริจาคทาน บริจาคทานนั้นคือการแสดงความเมตตา คือเราจำเป็นจะต้องมีความเมตตาต่อกันและกัน ไม่ว่าผู้ใด เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็มีศักดิ์มีสี เหมือนกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ต่างคนต่าง พากันมีเมตตาต่อกันและกันได้ ย่อมจะนำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นจึงมีการบริจาค การบริจาคนั้น พุทธศาสนิกชนก็ต้องการได้บุญ แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นการแสดงถึงน้ำใจอันเยี่ยมยอด ในที่สามารถสละเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่ตน และให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้อื่นได้ นี่เป็นเรื่องของการบริจาคทาน ท่านกล่าวว่าผู้ที่บริจาคทานนั้น ได้มีการละกิเลส คือความโลภได้ตัวหนึ่งแล้ว นอกจากนั้นเขาก็ยังจะเป็นผลบุญ ที่ส่งให้เขา ที่จะต้องไปเกิดในต่อไป ให้ได้มีความสุขความเจริญอีกด้วย แล้วต่อมาที่เราพากันศึกษาในเรื่องศีล ศีลนั้นก็ จะต้องเข้าใจว่ามีความสำคัญ ที่พระพุทธเจ้าแสดงว่าสีเลนะสุขติงยันติ คนเนี่ย จะมีความสุขได้ก็เพราะมีศีล สีเลนะโภคสัมปทาคนจะรวยได้ก็เพราะมีศีล สีเลนะนิพพุติงยันติคนจะไปพระนิพพานได้ก็เพราะมีศีล นี่ลองคิดดูซิว่าเพียงแค่ศีลเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความใหญ่ยิ่ง ใหญ่ยิ่งที่ว่านำความสุขเพราะว่าการที่เบียดเบียนกันฆ่ากันเนี่ยมันหาความสุขที่ตรงไหนไม่ได้ เพราะการเบียดเบียนทำร้ายซึ่งกันและกันฆ่ากัน ทำสงครามกันนี่มันเป็นความทุกข์ แล้วก็การลักการขโมย ก็ก่อความทุกข์คือหย่อมย่า ไปที่นู่นก็มีขโมยมาที่นี่ก็มีขโมย นี่เขาเรียกว่าผิดศีล ข้ออทินนาทาน คือ ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ลักก็ขโมยก็ปล้นก็สารพัดทั้งโกงทั้งกิน สารพัดโกง บ้านโกงเมืองบ้างโกง เพื่อนฝูงบ้างโกง คนที่รู้จักบ้าง โกงอะไรต่ออะไรสารพัดมันก็ผิดศีลน่ะ เขามีเงินก็จริงหรอกแต่มันผิดศีลแล้วมันก็มีความทุกข์ ไม่มีความสุข และอย่างการที่ สามีภรรยา คนนั้นก็นอกใจคนนี้คนนี้ก็นอกใจคนนั้น ในที่สุดมันก็หาความสุขไม่ได้ แล้วก็ พูดอะไรก็ไม่มีสัจจะไม่มีความจริงโกหกหลอกลวงสารพัดนี่มันก็เกิดความทุกข์เท่านั้น เดี๋ยวเขาก็โกหกเราเดี๋ยวเขาก็หลอกลวงเรา เดี๋ยวก็คนที่ไม่ดีไปหลอกลวงเขาต่างคนก็ต่างพากันหลอกลวงมันจะหาความสุขที่ไหน แล้วก็ข้ออีกข้อหนึ่งก็กินเหล้าเมาสุรายาเสพติดลองคิดดูกันแล้วกันว่า มันเดือดร้อนแค่ไหน กินแล้วก็ร่างกายก็จะต้อง ถูกชิบหายวายป่วงไปด้วย แล้วก็เกิดโรคแล้วก็เกิดความวิวาทแล้วก็เกิดอุบัติเหตุต่างๆก็เพราะเหล้าเมาสุรายาเสพติดเหล่านี้ เพราะฉะนั้น ที่ว่าพระองค์ว่าสีเลนะสุขติงยันติศีลนะถ้าไม่กินไม่ทำเหล่านี้ พวกเราก็มีความสุขกันไปโดยตลอด สีเลนะโภคสัมปทา ผู้ที่ มีศีล และนั่นแหละเป็นคนที่รวยทำไมถึงรวย เพราะว่าการที่เขามีสัจจะมีความจริงอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมันกินไม่หมด ถ้าคนโกหกเนี่ยเขาจับได้ทีสองทีก็หมดแล้ว แต่คนที่มีความจริงเนี่ยเขาสามารถคบกันได้ไปนานเรียกว่ามีสัจจะมีความจริงไม่โกหกไม่หลอกลวง มันก็ค้าขายมันก็ทำอะไรกันมันก็เจริญรุ่งเรืองเรียกว่าสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิพพุติงยันติผู้ที่เข้ามารักษาศีล5บ้างศีล8บ้างศีล10บ้าง ศีล227บ้างเป็นพระ แล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อไปก็เรียกว่าสมาธิปัญญาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญานี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าเราไป รู้เอามาเป็นเครื่องประดับ ว่าเป็น นั่นเป็นนี่ แล้วก็ตัวเองก็ไม่ปฏิบัติมันก็ เสียหายเพราะฉะนั้น เมื่อเราต้องการศึกษาพระพุทธศาสนาเราก็ต้องศึกษาตัวของเราว่าเรานี่มันผิดตรงไหนเราจะได้แก้ไขตัวของเรานี้ให้ดีเมื่อแก้ไขตัวของเราให้ดี เราก็มีเพื่อนแก้ไขตัวของเราให้ดีอีกต่อไป แล้วต่างคนก็ต่าง เป็นหมู่เป็นคณะรักษาศีลภาวนาด้วยกัน มากขึ้นมากขึ้น ความสุขมันก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายการศึกษาที่เรามีความรู้ในพระพุทธศาสนาจึงทำให้ตัวของเรานี่เจริญงอกงามเป็นอย่างยิ่งสวัสดี
สาธุ